ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาว Facebook นะครับช่อง YouTube ครูเชษฐ์แม็กซี่ขี้ซนครับ ช่องนี้ก็เป็นกิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือครับของคุณครูเชษฐ์ครับ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวัดปริตารามครับวันนี้ครูเชษฐ์มาเป็นวิทยากรลูกเสือนะครับ ซึ่งมีทีมงานวิทยากรลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่ครับ ซึ่งมาทำก้าวร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมนันทนาการ กับโรงเรียนวัดประดิษฐารามครับวันที่ 12 13 14 กุมภาพันธ์ครับ 2568 ครับ หลังจากว่างเว้นภารกิจการ ตัดหญ้านะครับครูเชษฐ์ก็ไม่ได้ไปช่วงนี้ก็มีกิจกรรม รับวิทยากรค่ายลูกเสือนันทนาการนะครับ มือกลองครับมือกลอง ก็ตีกันไปเรื่อยครับ
ขออนุญาตใช้เสียงครับ
กิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับก
ขอแจ้งถึงผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองนะครับ
็
มาดูได้อย่างเดียวนะครับ
มี คน
ให้ลูกเสือได้ไปทำเองนะครับ
มาเยอะแยะมากมายครับ
เพราะว่านี่คือการฝึกทักษะนะครับในการอยู่ค่ายพักแรมนะครับ
ผู้ปกครอง ลูกเสือเนตรนารีนะครับแล้วก็
ชี้แนะได้
ในขณะนี้ก็ทำ
นะครับชี้แนะได้นะครับแต่ว่า
ลูกเสือชาวค่ายครับอาหารชาวค่ายหุงข้าวทำกับข้าว
ไม่ต้องไปจับตะหลิวไม่ต้องไปลงให้ลูกเสือเองครับให้เขาทำเองนะครับ
นะครับ
ก็
ของน้องๆโรงเรียนต่างๆครับหลายๆโรงครับอยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
คุณครูก็เหมือนกันครับต้องกลับนะครับคอยดูแลได้นะครับเพราะว่า เราต้องการจะฝึกนะครับฝึกทักษะนะครับ
ซึ่งมารวมตัวกับ
การอยู่ค่ายพักแรม
โรงเรียนวัดประดิษฐารามครับ
นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ
ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนวัดประดิษฐาราม
น้ำที่สนามฟุตซอลตรงนั้นเป็นของวิทยากรนะขอแจ้งลูกเสือเรียนด้วยนะครับน้ำแข็งด้วยนะครับ
เจอกันใน ค่ำคืนนี้ครับ
เราแจกเฉพาะน้ำถัง
มีกิจกรรมสนุกสนานกับทีมงานวิทยากรลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
นะครับที่ ห้องประชุมหลังเก่านะครับสำหรับใช้ประกอบอาหารนะครับ น้ำดื่ม
โดย ทีมงานของครูเชษฐ์นะครับ
นะครับที่ กองอำนวยการนะครับสนามฟุตซอลตรงนั้นเป็นของวิทยากรนะครับเพราะว่าวิทยากรก็
ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประดิษฐารามครับผู้อำนวยการ
ร้อยกว่าชีวิตนะครับทั้งของพวกเราเองแล้วก็
วัชรินทร์ศรีสุขใสนะครับที
ที่เชิญมานะครับ
่
ถ้าพวกเรา
ให้โอกาสนะครับทีมงานวิทยากรอำเภอทุ่งใหญ่นะครับมาทำกิจกรรม
ไปเอาตรงนั้นด้วยไม่พอแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ นะครับแต่ละหมู่แต่ละกองก็
วิทยากร
ทานน้ำมาแล้วเห็นแล้วนะครับ
ให้กับน้องๆโรงเรียนต่างๆนะครับในอำเภอทุ่งใหญ่
ดังนั้น นะครับที่
รวมตัวกัน 7-8 โรงนะครับ
สนามฟุตซอลนะครับเป็นของ
มีนักเรียน 300 กว่าคนนะครับถือว่าเยอะแยะ
กองกลางนะครับเรา ไม่สามารถใช้ได้
ก็ เจอกันครับ3 วัน 2 คืนกับค่าย ลูกเสือวัดประดิษฐารามนะครับ